เขายังตามอยู่ใช่ปะพี่ยุ้ย หรือว่ายังไง
ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงแถวๆนี้แล้วมั้ง
เขาไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ แต่เขาไม่ได้มาเหมือนแจ้งความจำนงอะไรใช่ไหมว่า อยากให้เราทำอะไรให้ กลิ่นแล้วครับ กลิ่นเนี้ยผมได้กลิ่นเนี้ย มันเกิดกลิ่นน้ำอบแล้วก็
เอาไปเอามาจากไหน
กลิ่นกำยานอ่ะ มันคือกลิ่นอะไรวะ
ว่าผมมีปะ
เออ
พี่ตั้มเขาเอาไฟลง
ไม่มี
ไฟลง
ดม
กลิ่นอะไรอ่ะ นี่กลิ่นเนี้ยแหละที่เราได้กลิ่น
นึกว่าจับตรงนี้แล้วกลิ่นมันจากเสื้อหนู
เขาตามผมมา
มันไม่
ไม่ต้องตามนะ
อ่ะ
ผมกลัว
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว
ขอ
รู้แล้วเหมือนกันเพิ่งนึกขึ้นได้
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมรู้แล้ว
ขอดมหน่อยครับ
รู้แล้วว่า
ผมรู้แล้วคือกลิ่นอะไรผมรู้
ฮะ
มีรู้ก็อยู่สองคนชายหนุ่ม
อะไรของมันกันวะ
ผมเพิ่งนึกออก
บ้ามันเป็นกลิ่นน้ำ กลิ่นเหมือน กลิ่นมันจางๆอ่ะ
กลิ่นตรงนั้นใช่ปะ
ปะ
ไม่ใช่อีกระปุกนั้นน่ะ
ดมไหมดมไหม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พี่
อุ้ยโทษนะ
คนถามว่าพี่ยุ้ยคือใครครับคนที่เข้ามาใหม่ไอ้บอกที
พี่ยุ้ยเป็
เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรา
นแขกรับเชิญพิเศษที่มีความสามารถในการดึงดูดวิญญาณเป็นพิเศษครับ
ไม่ใช่ความสามารถมั้งครับ
อ้าวเหรอ
เรียกว่า
ตอนนี้เดี๋ยว บอกเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ดูเราอยู่นะครับก็ พวกเราทูตสื่อวิญญาณนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดปราสาทนะครับย้ำนะครับว่าเราขอมาจากทางเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตท่านแล้วทำหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตท่านมานะครับ ว่าเราจะเข้ามานะครับที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่ยุ้ยนะครับ ซึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยเขามี เขาเรียก อย่างที่คุณบีบอกนะครับว่าเป็นคนที่มีบารมีในระดับหนึ่งนะครับที่สามารถดึงดูดพวกวิญญาณหรือสัมภเวสีต่างๆเนี่ยนะครับให้ตามเขามาได้นะครับมาขอให้เขา
ว่ากลิ่นน้ำอบหรือกลิ่นอะไรครับ
ผมพูดไม่ถูกอ่ะ มันกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำอบก็ใช่แล้วก็กลิ่นเหมือนกำยานก็ใช่อ่ะ คือมันธูปกำยานสีดำๆถ้าใครเคยเห็นนะ
กลิ่นกำยาน
ใช่ป่ะมันคือกลิ่นกำยานใช่ไหม
กำยานหรือธูปหอม
ยาบอกพี่ตั้มไหม
ไม่ใช่ครับ นะฮะ แล้วก็แต่พี่ยุ้ยเนี่ยจะไม่ได้เห็นเหมือนกับคุณบี
ทำไมมันแรงขึ้นน่ะ
บีเป็นของบีอยู่คนเดียวแหละ ใช่ หอมหอมขึ้น
เนี่ยผมก็ได้กลิ่นเนี่ยผมได้กลิ่นเลย
ได้กลิ่นปะ
ไม่ได้กลิ่นจากตรงนี้เลย
มันมาจากเสื้อคุณอู๋แหละ
เอา ไม่ต้องตามมา
กลิ่นน้ำอบ
ไม่ต้องตามผมมา
เนี่ย มันกลิ่นน้ำอบมันกลิ่นแรงขึ้นอ่ะ
เออแรงกว่าเมื่อกี้อีก
ไม่ต้องตามผมมานะครับอ่ะแล้วก็คือพี่ยุ้ยอย่า เล่าย้อนไปอีกทีนึงครับพี่ยุ้ยเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นได้ประมาณเท่าคุณบีนะครับคุณบีเนี่ยจะเห็นนะครับแล้วตอนนี้ทั้งสองคนมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนลงรถมานะครับมีอะไรไม่รู้ตามมาอยู่แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาตามมาเพื่อที่จะให้ช่วยเรื่องอะไรนะครับแล้วก็
ฮะ เราอยู่ในนี้
เนี่ย
ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเพศอะไรนะครับเพราะตอนนี้คุณบีก็บอกว่ายังคุยกับเขาไม่ได้ แล้วตอนนี้เราก็ได้กลิ่นแปลกๆเหมือนน้ำอบกำยาน
อยากให้กล้องได้กลิ่นจัง
แต่คุณบีบอกว่า
บี
มันมาจากตัวผมแต่ไม่ใช่นะครับจริงๆผมไม่ได้กลิ่นมานานแล้วอะ
เรายืนตรงนี้เราได้กลิ่น
ได้กลิ่นปะ
ใช่ไม่ต้องดมนิ้วบีอ่ะเราได้กลิ่นเลย
ว่าเอาเหรอ
ใช่มันได้กลิ่นอ่ะผมก็ได้กลิ่น ติดตัวเลยอะ